ยินดีต้อนรับ เข้าสู่การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนวังทอง นาย Kunakorn พังน้อย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนวังทอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขานวัตกรรมและคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้รับบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งานที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้น ป สี่ ถึงชั้น ป หก วิชาศิลปะชั้น ป สี่ วิชาการงานอาชีพชั้น ป สี่ ถึง ป หก ม หนึ่ง และวิชาพละศึกษา ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม เป็นครูประจำชั้น ม หนึ่ง และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายบริหารงานทั่วไป การอบรมสัมมนา เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำเว็บไซต์สถานศึกษา เพื่อรองรับการประเมิน ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชุมเชิงปฏิบัติการ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่ Best Practice ของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างประสิทธิผลของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างผู้เรียนสู่การเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติ และระบบ Internet of Things ไอ โอ ที ร่วมกับอุปกรณ์ไฟฟ้า สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ การอบรมเชิงปฏิบัติการครูผู้สอนวิทยาการคำนวณ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้การสอนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมอบรมระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของกลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่ Best Practice ของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างประสิทธิผลของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ชุดกิจกรรมการพัฒนาความสามารถในการใช้ชีวิตแบบพอเพียง เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้นระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวมนฤดี ใต้วาริน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนวังทอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้รับบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการฝ่ายงบประมาณ ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารสถานศึกษา ได้แก่ คณะกรรมการคุมสอบ อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการคุมสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการคุมสอบ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การอบรม สัมมนา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการอบรมหลักสูตรการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยยึดถือภารกิจและพื้นที่ปฏิบัติงานเป็นฐาน ด้วยระบบเทปเป้ออนไลน์ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการบูรณาการการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สู่โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการวิจัยเพื่อเพิ่มความมุ่งมั่นของนักเรียนยากจนพิเศษ และติดตามเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์มาตรการเงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไข เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครูผู้ช่วย การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามโครงการต่อยอดสเต็มศึกษา สเต็ม Education ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญเงิน ครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมการแข่งขันประกวดมารยาทไทย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญเงิน ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมการแข่งขันประกวดภาพยนตร์สั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม รางวัลเหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา ป สี่ ถึง ป หก รางวัลระดับดีเยี่ยม นางสาวหฤทัย พฤทธิสาร อายุ ยี่สิบหก ปี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนวังทอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้รับบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ได้รับมอบหมายงานในฝ่ายวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายปฏิคม เป็นคณะกรรมการดำเนินงานในโครงการวันสำคัญต่างๆ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่ เป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดสอบข้อสอบมาตรฐานในการสอบปลายปีของผู้เรียน ลาส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นคณะกรรมการดำเนินการทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นคณะกรรมการดำเนินการสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคณะกรรมการดำเนินการสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการอบรม สัมมนา ผ่านการอบรมหลักสูตรการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยยึดถือภารกิจและพื้นที่ปฏิบัติงานเป็นฐาน ด้วยระบบเทปเป้ออนไลน์ เข้าร่วมการอบรมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครู Coding for Teacher ซี โฟร์ ที แบบออนไลน์ เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครูผู้ช่วย และการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมการประชุมการขยายผลการดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมการสัมมนากิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่สถานศึกษา Best Practice ภายใต้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมการอบรมโครงการวิจัย เพื่อเพิ่มความมุ่งมั่นของนักเรียนยากจนพิเศษ และติดตามเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ มาตรการเงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ครูผู้สอนนักเรียนในกิจกรรมการแข่งขันการประกวดมารยาทไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญเงิน ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนนักเรียนในกิจกรรมการแข่งขันการประกวดภาพยนตร์สั้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนนักเรียนในกิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญเงิน เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงาน และการประกวดการแข่งขันภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา กิจกรรมบริษัทสร้างการดี รางวัลระดับดีเยี่ยม ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแข่งขันโครงการโรงเรียนสุจริต บริษัทสร้างการดี รางวัลระดับเหรียญทอง ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำนักเรียนร่วมประกวดแข่งขันภาพยนตร์สั้นคุณธรรม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ส่งเสริมความสามารถด้านกีฬาของผู้เรียน เพื่อฝึกความมีวินัย ความสามัคคี และการทำงานร่วมกับผู้อื่น อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง ห่างไกลยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน เพื่อฝึกการมีจิตสาธารณะ การมีส่วนร่วมกับชุมชน ตลอดจนปลูกฝังการมีจิตสำนึกที่ดีต่อชุมชน จัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ และค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง <laughs>